สวัสดีครับ มื้อนี้มารีวิวโซนิคเพิ่มเติมนะครับ ก็สีสีแล้ว อันนี้ฝาครอบเครื่องนะครับ รีวิวเพิ่มเติมตรงนี้ละ คือว่าผมเฮ็ดตัวนี้นะเนาะครับ สีดสีฝาครอบเครื่องเนาะ สองข้าง ข้างนี้ แล้วก็ข้างนี้เนาะครับ สองข้างเนาะครับ ฝานี่ก็เอาไปสีดอยู่ สีเป็นส้มเขียวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ ก็มาเนาะครับ กับหม่องนี้เนาะ สีส้มเนาะ ส้มเรืองแสงเนาะครับ ก็สีดไปเนาะ จะเอาไปใส่โซนิคคันบางอย่างเนาะครับ มารีวิวให้เบิ่ง ผมก็เฮ็ดเป็นขีดเป็นขีดเนาะครับ จะเอาเป็นขีดมันเป็นสีส้มนะครับ ทางนี้เป็นสีเขียว ผสมสีส้มนิดนึงนะครับ เราก็ท่าเบิ่งตอนเราสีดแล้ว เดี๋ยวเราไปประกอบอยู่ฝามันเลยเนาะครับ แม่นดี ว่าจะงามมันก็บ่งามเนาะ ก็นี่มาเบิ่ง มีฮอยกาวพร้อม พอดีเฮ็ดเป็นช่องมันเนาะนี่ กาว มันยามให้ติดบ่ติด มันยามบ่ให้ติดนี่ติดดีจัง เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องช่างบิดโดรนไม่ใช่น้อยนำเนาะครับ กระทืบให้ถึง 1,000 ไลค์เนาะครับ นี่ก็มีประมาณนี้เนาะ สงสัยจะได้เฮ็ดเป็นสีส้มคือเก่าเนาะ บ่สีส้มก็เอาเป็นสีนี้ แต่ต้องเอากาวออก ก็ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ